อ้าวเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ทำไมไม่ไปโรงเรียนกันละจ๊ะ
ไม่เรียนครับ แม่ไม่ให้เรียนครับ
มะเมียไม่พาลูกไปโรงเรียนหรอ
ไม่ล่ะค่ะคุณเจ้าหน้าที่ มะเมียไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมละค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนที่ฉันส่งลูกไปเรียนผอ.ว่าเรียนฟรีนี่คะ จริงค่ะ การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กทุกคน และตามกฎหมาย เด็กในประเทศไทยเนี่ยสามารถเข้าเรียนฟรีได้ 12 ปีในโรงเรียนของรัฐ ไม่ต้องเสียค่าเทอมเลยล่ะค่ะ โดยหากเข้าเรียนที่โรงเรียนที่รัฐบาลจัดให้ เด็กจะเสียเพียงแค่ค่าอุปกรณ์การเรียนเท่านั้นค่ะ ส่วนค่าหนังสือหรืออาหารในบางพื้นที่อบต.ก็จะจัดหาให้ค่ะ
แต่ถึงจะฟรีก็เถอะ ลูกๆไม่เคยเรียนภาษาไทยมาก่อน ฉันกลัวว่าลูกจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ อีกอย่างมะเมียอยากให้ลูกเรียนภาษาบ้านเกิดมากกว่า
นี่คุณเจ้าหน้าที่คะ อีฉันเห็นด้วยกับมะเมียนะคะ เด็กก็ควรจะเรียนภาษาแม่ของตัวเองสิคะ ทั้งมะเมียและคุณพี่เป็นคนที่สนใจการศึกษาอย่างมากเลยนะคะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ การรักษาวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและน่าชื่นชมมาก ในขณะเดียวกัน ถ้าเด็กๆได้เรียนรู้ภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นไปอีก รับรองได้เลยค่ะว่า เด็กๆเขาจะได้ช่วยเราติดต่อเรื่องต่างๆกับหน่วยงาน หรือคนในชุมชนได้นะคะ ดิฉันเห็นมาเยอะแล้วค่ะ แล้วจะเรียนรวมกันได้หรือคะเนี่ย เด็กๆจะไม่รู้สึกแปลกหรือคะ ได้สิคะ ถ้าให้เด็กเรียนรวมกัน เด็กจะมีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอีกด้วยค่ะ
แหม เราไม่ใช่คนไทย แล้วเด็กๆที่โรงเรียนจะยอมรับลูกดิฉันเหรอคะ
ปัจจุบันนี้โรงเรียนเปิดกว้างกับการศึกษาในห้องเรียนที่มีเด็กจากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม อย่าง IOM ก็มีโครงการพหุวัฒนธรรม และครูก็มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเด็กในเรื่องนี้ เมื่อเด็กได้รับการดูแลและส่งเสริมที่เหมาะสม ทั้งอารมณ์ สังคม และการเรียนรู้ จากคุณครูและพวกเราในชุมชน โดยเฉพาะเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการยอมรับซึ่งกันและกันก็จะนำไปสู่การสร้างทัศนคติที่ดีนะคะ
โอ้ อย่างนี้ พรุ่งนี้จะพาลูกไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าจะเข้าเรียนจะต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
มะเมียก็พาลูกไปติดต่อที่โรงเรียนใกล้บ้านได้เลยจ้าอย่าลืมนำหลักฐานการเกิดของลูกไปด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีให้ปรึกษาผอ.โรงเรียนก่อน เออ ดีเหมือนกันเนอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะช่วยพาไปเอง